ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องวินัย ธรรมบวร Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เย็นนี้นะครับจะมาทำต้มยำไก่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ
อยู่ใน เกลือ
แม่เติมซอสลงไปนะครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ เติมรสดีนะครับเมื่อกี้ นี่นะครับ ต้มยำไก่นะครับ
รู้มะนาว ใส่มะนาวไม่ได้ใส่มะขาม
ตอนนี้แม่บีบมะนาวลงไปนะครับ
ใส่มะนาวน้ำขาวเลย
นะครับบีบมะนาวลงไปนะครับ กลิ่นหอม มากเลยนะครับ อาหารบ้านๆนะครับแม่ทำทานเองนะครับ ใส่ มะเขือเทศนะครับ กับหอมนะครับ ถ่ายเห็นกันชัดๆนะครับ กำลังเดือดนะครับ
ใส่งอนี่มาอร่อยเปล่า
นะครับ โรยผักชีลงไปครับ
สุก
ฝากกดติดตามช่องวินัย ธรรมบวร Channel ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ทำเป็นอาหารบ้านๆนะครับ แม่ทำทานเองทุกเมนูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คอมเมนต์กันมานะครับ ทำอาหารให้ดูกันแบบง่ายๆนะครับ ตอนนี้สุกแล้วนะครับเดี๋ยวแม่ตักใส่ถ้วยนะครับ หอมๆเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เมนูเย็นนี้นะครับ ต้มยำไก่นะครับ นี่นะครับ หอมน่ารับประทานนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องวินัยธรรมวร Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ติดตาม ต่อตอนหน้านะครับ